วันนี้ก็ buff เต็มแล้วนะ buff เต็มเลย <laughs> ลูกอมด้วย ลูกอมลูกอมก็เดี๋ยวเดี๋ยวลองอีกทีนึง <coughs> อันนี้ใส่ใส่เซตสไนอีกที มามา อ่าสวัสดีเพื่อนๆชาว Ragnarok ทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ kornkung จากช่อง kornkung Channel นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการทดสอบ เอ่อเป็นเสื้อ sniper นะครับมันมาจาก patch ใหม่ คือเพิ่งอัพมาเร็วๆนี้นะครับเราก็จะได้เอามาทดลองให้เพื่อนๆดูกันนะครับผมว่ามันช่วยในเรื่องของ delay นะครับผมเนื่องจาก skill เนี้ยมัน skill Falcon Assault เนี่ยมัน delay ค่อนข้างนานนะเราก็ต้องพยายามใฝ่หาว่า เอ่อมันจะทำมันจะลด delay ได้มากแค่ไหนอะไรยังไงพอดีมีเสื้อตัวนี้มานะครับก็จะมาทดสอบให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมส่วน เอ่อก็มีเพื่อนๆคอมเมนต์มาบอกเฮ้ยนาย buff คุณพี่ buff ไม่เต็มเลย full ไม่ full buff เลย <laughs> เฮ้ย buff ให้มันเต็มๆหน่อยนะครับวันนี้เราก็จะมาทำการทดลองย้อนหลังให้เพื่อนๆดูนะครับผมก็เซตนี้ผมก็เอาเป็นเซต AGI มาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ธนูเหมือนเดิมนะครับผมก็บอกว่าเพื่อนบอกเอ้ยมันต้องเทียบกับธนูที่ไม่ใส่การ์ดด้วยอะไรด้วยดิเออนะฮะมันจะได้เห็นชัดเลยนะครับผมก็วันนี้ก็จะทำการทดสอบย้อนหลังให้ดูตามที่รับปากเอาไว้นะครับผมแล้วก็มีคอมคอมเมนต์จากเพื่อนที่แจ้งมาว่าเฮ้ย พี่ลองทำ คอนเทนต์เป็นพวก แนะนำเกี่ยวกับสไน sniper สายโฟกัสให้หน่อยนะครับผม <laughs> ก็ผมก็ คิดว่าจะทำให้ดูนะครับผมจะทำให้ดูแต่ว่าไอเทมมันค่อนข้างแพงนะครับผมผมก็พยายามหามาตาเหลือกอยู่เหมือนกันนะครับมันก็ โอ้ย ราคาแพงนะครับผมก็ผมก็เลยจริงๆผมก็ไม่ได้คิดเรื่องที่จะขอ donate จากเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะครับผม <coughs> เรื่อง donate อะไรพวกเนี้ยนะครับผมผมก็ คิดว่า <laughs> ก็ลองดูแล้วกันเผื่อมีใครอยากจะ donate อะไรมา donate เงินหรืออะไรสักอย่างก็ผมก็ จะขึ้นบัญชีไว้ให้นะครับผมเงินที่เพื่อนๆ donate มาทั้งหมดนะครับผมก็จะเอามาจัดหาไอเทมมาทดสอบให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผมแล้วก็เอ่อตอนนี้ผมก็มีเพจของผมแล้วนะครับผมเพจ kornkung Channel นะครับผม <laughs> ก็ถ้าเอ่อถ้าการติดตามเกินสิบขึ้นไปนี่เป็นเพจปลอมนะครับเพจจริงคนติดตามยังไม่ถึงสิบนะครับผม <laughs> นะฮะก็ ใครที่ donate อะไรมาก็ inbox มาแจ้งหน่อยละกันนะครับผมผมจะได้ทำคลิปเพื่อเป็นการขอบคุณนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนมานะครับเป็นพวกค่าใช้จ่ายในเรื่องการจัดหาไอเทมอะไรพวกนี้นะครับผม ก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ละกัน <laughs> ไม่รู้จะมีคน donate หรือเปล่านะแต่ว่าก็ก็ต้องลองดูหน่อยละกันถ้าเผื่อมีใคร donate อะไรมาก็ก็ต้องก็ต้องลองอะครับผมแล้วก็ใครแบบว่าใครที่คิดว่าเอ้ยเราไม่ donate ตังค์ได้ไหมมีไอเทมให้ยืมอ่ะได้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ก็ inbox มาสอบถามกันได้นะครับว่าผมจะต้องใช้ไอเทมไหนในการทดสอบบ้างนะครับผม ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณคุณเม่นนะครับจากกิลด์ เอ ที เอฟ เจ้าเดิมเลยสนับสนุนช่องเรามาเป็นอย่างดีนะครับผม ขอบคุณที่ให้ยืมเสื้อ sniper ตัวนี้มานะครับผมก็เดี๋ยวยังตอนนี้คือตัวยังไม่มานะแต่แต่ก็คือได้ได้พูดคุยกันไว้แล้วนะครับผมก็ขอบคุณคุณเม่นนะครับหัวเอ่อเป็นหัวหน้ากิลด์ของ เอส ที เอฟ นะครับผมก็ขอบคุณไว้ด้วยนะที่นี้นะครับผมนะ <coughs> แล้วก็เดี๋ยวอีกสักครู่เราก็ไปทดสอบกันเลยดีกว่านะ อ่ะโอเคครับผมก็ตอนนี้ก็เป็นเซตธรรมดาอยู่นะครับก็เดี๋ยว
รู้เรื่องเลยเชอรี่
ก็บอกให้อยู่มสองอยู่มสองนี่เรื่องอยู่เขาบาทอยู่
เอาธนูธรรมดาด้วยแล้วกัน ก็ธนูนี้ก็เป็นไม่ใช่ธนูเอ่อสี่สไนนะครับตอนนี้ก็เป็นเสื้อกล้ามเกงในปกตินะครับผมเดี๋ยวเราก็ทำการทดสอบเลยนะครับทีแรกก็ยังไม่ไม่ใส่ไอเทมอะไรที่
เข้า ขอเข้าไปอยู่ข้างเดี๋ยวไม่เอา
ได้มา
ทีแรกก็ยังไม่ใส่เสื้อสไนนะครับผม
ก็มีมาหมดเดียวแหละตอนเนี้ย
คุณสมบัติของเสื้อสไน
อะไรเยอะ
นี่นะครับคุณสมบัติของเสื้อสไนนี่ครับก็จะ
ทำไมมีตาเหลือเบื้องให้เขาอ่ะเชอรี่
ลด delay ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็เป็นประมาณนี้
ฮะเปล่าเมื่อกี้ชมเชอรี่น่ารัก
กลับมา
นะครับผม ก็
เห็นไหมตบ
<coughs> นี่ครับ เราก็จะใช้เสื้อตัวนี้นะครับผมอันนี้ครั้งแรกก็จะยังไม่ใส่เสื้อตัวนี้นะครับผม ก็ใส่เลย นี่ครับผมก็ดีดู delay นะครับผมเห็นไหม <coughs> ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะใส่เสื้อสไนนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะเทียบให้ดูนะเหมือนเหมือนมันจะเร็วขึ้นหน่อยนะครับผม
ได้
delay มันจะเร็วขึ้นหน่อยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่นี่ด้วยนะครับสี่ sniper เข้าไปนะครับผมนี่นะครับผม อ่ะครั้งที่สามนี่ไง
ผมว่าวายสามสิบจริงๆอ่ะซื้อไปตีบวกเดียว
อีกทีนึง
สามสิบสามห้า
นี่นะครับผมก็เดี๋ยวผมก็จะตัดมาให้ชมกันให้ชัดๆนะครับผม
กลับมันน้อยแต่นี่มันจะตั้งหลายร้าน
อะไรนะ
ต่อไปเดี๋ยวบากิ บากิมายังบากิ
มาแล้วแล้วกำลังเกิด
ไม่ควรนะ
โอเคก็เดี๋ยวอันนี้เป็นเซตธรรมดานะครับผม เดี๋ยวผมใส่เต็มหลอดก่อนนะ
เอ๊ะ
อ่าเซตธรรมดานะครับหมดหมดหลอด เอส พี นี่นะครับผม ก็มัน
เจ็บเลย
ไปครับผมเจ็บอยู่ไหมเจ็บอยู่ โอเคหมดหลอด ก็เดี๋ยวผมจะใส่ชุดสไนนะ
ครับผม
นี่ครับเราก็ใส่ชุดสไนแล้วนะครับผมชุดสไน ไปเลย
แป๊บนึงช้า
เอาเลยนะเอาเลยนะ
อ่าเอาเลยครับเอาเลยครับ
ก็รัวแล้วนะ <laughs> มัน ดีเลย์มันไม่ขึ้นนะครับผม มันก็ยังช้าอยู่ฮะ <laughs>
ไม่โกเหรอ
สุดแล้ว นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวรอบต่อไปเราใส่ธนูเพิ่มนะครับผมธนูเพิ่มอันนี้เรายังไม่ได้บัฟอะไรนะครับผม
อ่า
โอเคอีกรอบนึงนะผมผมยังไม่ได้บัฟอะไรตัวเองนะ
ครับ
ไป เหมือนมันเร็วขึ้นนะครับ นี่ฮะเหมือนมันเร็วขึ้นอยู่นะครับผม <coughs> ต่อไป ปิดปิดบักกี้ก่อนครับ โอเค ต่อไปเราก็ใส่เซตธรรมดาเดี๋ยวเราจะบัฟเดี๋ยวผมจะบัฟตัวเองนะ
โอเคครับ
บัฟให้หมดเลย เอ บี ด้วยอ่ะ อ่ะเราลืมกด นี่นะครับกด Improve นะครับวันนี้เราก็จัดให้เออ
อ่ะไป
จัดให้เต็มๆนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสับสับก่อน อ่ะไป
ใส่ธนูสไนด้วยนะครับผม <laughs> นี่นะครับใส่ธนูสี่สไนด้วยนะครับวันนี้ก็บัฟเต็มแล้วนะบัฟเต็มเลย
เหี้ย
<laughs> ลูกอมด้วย ลูกอมลูกอม
อ่ะรอรอ กดบัตรคมนะอีฟินบอม
มาแล้ว
อืมเย็ดเป็ด
โอ้ย ดูแล้วจะปั๊มไม่ทันนะครับผม โอ้โหโคตรเร็วเร็วมากอ่ะ
มันมีมิดด้วยเพราะอะไรอ่ะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวอีกทีนึงมันกดกดว่าว
มันมิดก็คือยิงไง
<laughs> มามาอีกทีนึงนะ
ไปโหมดยิงธรรมดาเอา เอส ซี ออกก่อน
เอาอีกทีนึงนะอีกทีนึง
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
พร้อมยังพร้อมยัง
อ่ะไป
นี่เลย
เป็ด
โอ้ยโคตรเร็วครับผม โอ้โห บอกอยู่ในวอลอย่างนี้มีมีตายนะครับผมโอ้โห
อาชีพอื่นก็ไม่ต้องปั๊มอ่ะ
ใช่อาชีพอื่นตาย
เอออาชีพอื่นตายแน่นอนไม่รอด ไหวแรงอยู่เนาะเร็วอยู่เนาะรอบนี้ไม่ได้ใส่เสื้อสไนนะครับผมเดี๋ยวก็เดี๋ยวตัดภาพมาให้ดูกันนะครับไว้
อุ้ย
มันมันก็เร็วอยู่
ค้างไม่บอก
<laughs> เร็วมาก
โอ้โห
โอ้ยโคตรเร็ว
นี่ไม่นับ
<laughs> เร็วอะ
เร็วจัด
เร็วอยู่นะแต่เมื่อกี้ใส่เป็นเซตเอจินะ
ใช่เอจิจะดูเร็วกว่า นิดนึงนะ ปั๊มเก่ง
เอเอเอจิมันดูจะเร็วกว่าเซตสไนเปล่าวะ
ก็นี่ไงตามที่ตาลบอกว่าเอจิสี่สิบบวกเสื้อมันตัดตีนแมวออกได้
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวลองอีกทีนึง <coughs> อันนี้ใส่ใส่เซตสไนอีกที
อ่ะ
มามา เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
เอาได้เลย อันนี้ก็เร็วนะหลอดเร็วกว่า
โอ้โหเร็วกว่าหรือเปล่าวะ <laughs> เหมือนจะเร็วกว่านะครับ เฮ้ยมันเร็วกว่านะ
ไวกว่าไง
เร็วเร็วกว่าเยอะเลย
เรื่องใหม่
โหดว่ะ <laughs> ก็ก็นี่ก็เป็น <coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมสรุปเลย
อ้าวของผมแตกเสื้อแตก
แตกเหรอ
ไม่ไม่แตกน่าจะเจนแนนปลาเมื่อกี้ป่ะไม่ไม่ใช่ใครปลาใครทำอะไรกูเสื้อแตก
<laughs> โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอสรุปแป๊บนึง
โอเคครับดอยดอยซ่อมได้
โอเค ก็สรุปเลยนะครับผมก็ เซตสไนก็ช่วยนะครับ ช่วยช่วยนะครับ แต่เป็นเซตเอจิก็ช่วยเหมือนกันนะครับผมแต่แต่ต้องไปเทียบดูอีกทีนึงนะว่าสไนหรือเซต
อย่ายุ่งนะ
ชุดสไนหรือชุดเอจิมันจะเร็วกว่ากัน ก็อันนี้ก็เพื่อนๆก็ต้องไปลอง ทดสอบด้วยตาตัวเองดูอีกทีนึงนะครับผม ผมว่า Attack Speed นี่ช่วยได้เยอะเลยนะครับ Attack Speed นี้ช่วยได้เยอะเลย วันนี้ก็บัฟให้เพื่อนๆดูแบบเต็มๆเลยนะครับผม <laughs> เพื่อนๆก็ เอาไปตัดสินใจกันดูเอาเองแล้วกันนะ ว่าเสื้อตัวนี้มันคุ้มหรือเปล่านะครับผมเสื้อตัวนี้มันจะคุ้มหรือเปล่า
ได้เหรอ
เพื่อนๆก็ต้องเอาไป เอาไปตัดสินใจดูอีกทีหนึ่งนะครับ
เห็นมาเลย เอาใหม่ใหม่
ว่าเสื้อตัวนี้ก็ราคาค่อนข้างสูงอยู่นะครับ
ยา
มันจะคุ้มหรือเปล่า เพื่อนๆก็ต้อง เอาไปตัดสินใจดูเอาเองแล้วกันนะ อันนี้ก็มาทดสอบให้ดูแบบเต็มๆนะครับผม
รีเล็กดิ
คอนเทนต์หน้าก็อาจจะต้องเปลี่ยนคอนเทนต์แล้วนะครับผมกับ skill นี้น่าจะน่าจะสุดอยู่แค่นี้แล้วนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณคุณเม่นจากกิลด์ STF ด้วยนะครับผมแล้วก็ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
เอ บี เชลเล่
ล่วงเลย โอ้ยดับล่วงไปเลย
เยอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่หลังต้นไม้ไม่เห็นนะ
โอ้ ล่วงล่วงล่วง โหดอยู่ว่ะถ้าผมถ้าผมว่าถ้ามันแบบถ้าไม่ใช่ไหนนี่แบบตายห่าเกลี้ยงอะดูแล้วอะ
หรอ
ต่อให้เป็นไนท์ก็เสียวๆอยู่นะ
กลัว
เออไหนไหนยังเกือบปั๊มไม่ทันใช่ไหมเมื่อกี้
อืม เอาบากีกลับเลยนะ
เออกลับเลยครับเอากลับเลยครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับเล่นสไนเดล เดล <coughs> กับหลอดไนท์ฮะ
เออเออมามามาเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมไม่ได้เอาปั๊มมา ไปยังไงวะเนี่ย
ก็นี่ก็คืนทำการคืนเสื้อแล้วครับผม
อ่าอ่าต้องนั่งเดลนั่งเดล มีเรื่องกัน อย่ามีเรื่องกัน
ทำไมต้องนั่งอ่ะ
ไม่งั้นมันจะยิงกันเลยเด็
นั่งเดียว นี่เลย ขอบคุณคุณเม่นด้วยนะครับจากจี
โอเคครับผม
ที เอฟ นะครับผม ขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากเลยเม่น
ได้ได้เลยมีอะไรบอกได้
ครับครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมอยากทำคอนเทนต์สไนโฟกัสอยู่ว่ะ
อ่า
แต่ว่าแม่งของแม่งแพงว่ะ ผมผมกำลังคิดว่าจะเปิด donate อยู่เนี่ย
โหลองดูสิ
ก็ลองเปิดดูเนี่ยแหละ